มีพระอาจารย์หลายรูปนะ สอบถามขอแนวทางหน่อยพระอาจารย์ ขอแนวทางการเทศนาธรรม การบรรยายธรรม การแสดงธรรมอะไรอย่างเงี้ย อยากจะแสดงธรรมเก่ง อยากแสดงธรรมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ เวลาจะแสดงธรรมหรือจะพูดมันคิดไม่ออก ดีแล้วท่าน คิดไม่ออกแล้วก็ไม่ต้องคิดนะ คิดไม่เป็นเย็นสบาย เข้าใจไหม อย่าไปคิดมันออก ถ้าคิดมันออกแล้วมันจะวุ่น คิดไม่เป็นเย็นสบาย <sighs> แสดงธรรม เราต้องรู้จักกับธรรมะก่อนมันคืออะไร ธรรมะมันคือความจริง คือธรรมชาติ คือความจริง ความเป็นจริงอ่ะ เราคิดอะไรไม่ออกเราก็พูด พูดยังไงก็ได้ ขอให้พูดเป็นความจริงนะ พูดความจริงในหน้าที่ของพระ ของสาวกของพระพุทธเจ้า ก็ต้องเอาคำสอนพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความจริงที่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นอ่ะ แต่ถ้าว่าพูดความจริงในฐานะฆราวาสมึงไปบอกว่าเฒ่าแก่มึงแอบมีเมียน้อยนี่ก็มึงก็โดนเมียหลวง <laughs> นั่นเป็นพูดความจริงเกินไป <laughs> อันนั้นไม่ใช่ ต้องพูดความจริง สัจจะความจริงในคำสอนของพระพุทธเจ้าในฐานะของเราเป็นพุทธสาวกนะท่านนะ สำหรับท่านที่อยากจะเทศนาธรรม อย่าไปอยากมันเลย ขนาดผมยังไม่อยากเลย แต่มันเกิดขึ้นมาในหัวสมองเนี่ย มันจำเป็นต้องระบายมันออกไป เหมือนปล่อยของออกไปนะ นะ <coughs> มันจำเป็นต้องระบายมันออกไป อย่างนั้นมันก็อึดอัดอึดอั้น ไม่อยากจะบอก ไม่อยากจะพูดหรอก แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ต้องมาพูดมาอะไรเนี่ย เวลาไปเห็นนั่นเห็นนี่แล้วก็ อยากจะพูดให้มันแจ้งสักทีที่ไอ้คนนี้ ทำไมมันถึงยังคิดไม่ได้ ทำไมมันถึงยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่ว่าเจ้าของเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วนะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ใช่ ไม่คือ แต่ก็เราพูดในฐานะสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน สิ่งไหนเราไม่รู้เราไม่พูด แค่นั้นเอง สิ่งไหนที่ว่าไอ้คนนี้มันยังเข้าใจผิดว่า1 บวก 1มันยังเป็น10อยู่ เราก็ไปแก้ปัญหาให้มันซะว่า1 บวก 1มันเป็น2นะโยมนะ อะไรแบบเนี้ย เวลาเห็นคนที่มันปึกอะนะ มันก็คันแข้วก็อยากไปเว้าจังซี่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าว่าอยู่นิ่งๆ ไม่พูดไม่จาแหละดีที่สุด <laughs> นะ การเทศนาธรรมก็คือการแสดง <coughs> ความจริงนะ ความจริงนี้มันก็จะมีทั้งคนที่ชอบและก็ไม่ชอบ <laughs> เป็นธรรมดานะ เหมือนประเทศไทยมีหน้าอะไร หน้าฝน หน้าร้อน หน้าหนาว หน้าแล้งอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นน่ะ มันก็มีอยู่แค่เนี้ย ฤดู ถ้าภาคใต้ก็จะอาจจะเป็นฝนแปดแดดสี่อะไรเงี้ยมันคือความจริง มันก็อาจจะมีโอ้ไม่ชอบจังเลยหน้าฝนเนี่ย กูชอบหิมะชอบฤดูใบไม้ผลิ อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีคนที่ แต่ รวมๆแล้วมันเป็นความจริงไหมล่ะประเทศไทยมันก็มีอยู่แค่3ฤดู4ฤดู3ฤดูเองแค่นั้น แต่มันความจริงมันก็เป็นความจริง โยมจะชอบไม่ชอบอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของโยมมันเป็นเรื่องของโยม เรามีหน้าที่ สาธยายธรรม ธรรมะที่บอกว่าธรรมะธรรมะมันก็คือความจริงพูดความจริงออกไป แต่พูด ในคำสอนพระพุทธเจ้านะไม่พูดนอกกรอบคำสอนนะอย่างนั้นเดือดร้อนเข้าหาตัวนะ บางทีมันก็มีดุดันบ้าง บางทีมันก็ต้องมี เราต้องดูคน ที่เราจะเทศนาทำให้ฟัง คนนี้ต้องพูดยังไง ต้องน้ำเสียงแบบไหน บางคนมันก็พูดอ่อนๆอย่าหาว่าไปเปรียบกับหมาเลยนะอาตมาก็พูดบ่อยๆตัวนี้เอาไปเปรียบกับหมาเนี่ย หมามันขึ้นมาอาสนะพระเนี่ยมันมากินจะไปกิน มันจะมาฉันข้าวกับพระอยู่แล้ว <coughs> แดงลูก ลงไป ลงไป มี หลวงพี่ท่านหนึ่ง หมามันก็ไม่ลงหรอก ต้องอาตมาเสไปไปนะ แล่นไปบุญ บางทีเราก็ต้องดูสถานการณ์ดู บุคคลดูภูมิดูอะไรดูหลายๆอย่างองค์ประกอบ มันโง่มากก็ต้องกระแทกมันมากๆเหมือนกัน บางคนพูดดีๆพูดอ่อนๆมันก็ไม่เข้าสมองนะ มันต้อง ยังไงอ่ะมันต้องกระแทกให้ปัญญามันเกิดหน่อยบางทีนะ เหมือนปิดประตูรถอย่างเงี้ย ถ้าใจเราเป็นธรรมแล้วมองอะไรมันก็เป็นธรรมหมดแหละปิดประตูรถบางทีปิด กระแลบ ปิดเบาๆมันไฟโชว์ขึ้นเลยว่าปิดประตูไม่สนิท มันก็ต้องกระแทกปึ๊ก ใช่ไหมมันก็ต้องกระแทกปึ๊กมันถึงจะได้เข้าไว้ตบๆให้มันเข้าหน่อย บางทีอะไรควรอ่อนโยนก็อ่อนโยนอะไรควร hardcore ก็ต้อง hardcore เหมือนกันนะบางทีอันนี้มาเล่าให้ฟังเรื่องว่าธรรมะแสดงธรรมในธรรมะธรรมะ ก็คือความจริงพูดไปความจริงแต่ขอให้พูดในกรอบของคำสอนถ้าเป็นพระนะ ถ้าเป็นโยมก็พิจารณาเอา มึงพูดความจริงมากนัก เพื่อนร่วมงานมึงเกลียด หัวหน้างานมึง โกรธ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องพิจารณาเพราะว่าฆราวาสกับพระมันไม่เหมือนกัน พระก็ต้อง ถ้าเป็นพระผู้น้อยก็ต้องพูดก็ต้องเกรงหัดเกรงใจพระผู้ใหญ่อีกนะนี่ แต่อาตมานี่เกรงใจแค่พระพุทธเจ้า อาตมาเป็นพระ อาตมาไม่ได้ว่าจะไปสนใจโยมนะว่าโยมคนนั้นมันจะมาชอบหรือไม่ชอบ อาตมา ไม่อยากจะพูดว่าอาตมาอยู่เหนือนั้นมันแล้วอ่ะอาตมามันไม่ได้รู้สึกแล้วใครจะชอบ มันก็เฉยๆใครจะชังก็เฉยๆอาตมามันเฉย มันเป็นอย่างนี้ พระผู้ใหญ่ก็ ครูบาอาจารย์หลายรูปก็ไม่รู้จะต้อง ไป ยำเกรงท่านทำไมท่านก็รู้อยู่ว่าเราพูดความจริงเรานี่ความจริงเราไม่ได้ทำผิดเราไม่จำเป็นที่ต้องไปกลัวนี่ เราไปกลัวเราไปอะไรขอให้เราทำให้ถูกเถอะนะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปครูบาอาจารย์ นับถือยกย่อง ทุกท่านนั่นแหละนะ แต่มีโยมมาเคยมานี่อาตมาไง มาคอมเมนต์อะไรอาตมาแต่ตอนนู้นก่อนนะ เวลาพูดไปก็เดี๋ยวก็จะไปกระทบใจคนนั้นกระทบใจคนนี้กระทบใจพระ ผู้ใหญ่กระทบใจเจ้าไม่มีเจ้าอาวาส เหนือเจ้าอาวาสก็มีแต่อาตมานี่แหละ เด็กวัดก็อาตมาเจ้าอาวาสก็อาตมา พระลูกวัดก็อาตมา <laughs> นะ ไวยาวัจกรก็อาตมา <laughs> สังกะรีก็อาตมานะ <coughs> เกรงใจในเรื่องถ้าในเรื่องที่เราพลาดพลั้งไปนะเราสมควรที่จะเกรงใจแต่ถ้าว่าเราพูดความจริงไปเนี่ย ความสัจจะความจริงของเน้นย้ำนะของพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้านะไม่ใช่พูดไปตามใจฉันอะไรไม่ใช่ บางทีมันก็มีหลุดๆเหมือนกันนะบางที มีโยมเข้ามาคอมเมนต์ว่าเดี๋ยว เหมือนเขาอาจจะติดนิสัยของฆราวาสมั้งเดี๋ยวอาจจะเพื่อนร่วมงานอาจจะ โกรธอาจจะเกลียดเดี๋ยวหัวหน้างานอาจจะชังอะไรเงี้ย เดี๋ยวเฒ่าแก่ก็ไล่ออกอะไรแบบเงี้ยไปพูดไปกระทบเขาเดี๋ยวกระทบต่องานต่อหน้าที่กันพระ ไม่มีอะไรจะมากระทบอาตมาแล้วโยมเอ้ย มีแต่พระพุทธเจ้าแหละท่านจะ มาปรากฏกายและมาด่าอาตมาเนี่ยอาตมากลัวอย่างเดียวเลยเนี่ย เราทำหน้าที่ของเราอาตมาไม่ได้ไปบิณฑบาต กับใครอ่ะกับคนที่ คิดว่าจะเกรงใจเหรอก็ไม่ได้ไปบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านเขาเนี่ย ก็มีโยมยายที่ใส่บาตรเป็นประจำ ผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ อาตมาไปเกรงใจโยมยายไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> ตัวนี้ก็พูดให้โยมฟังด้วยแต่อย่าไปทำตามนะเกรงใจอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะมันดีแล้วอย่าแข็งกระด้าง อาตมามัน บ้าๆบอๆมาเอาอะไรกับอาตมามากมาย เพราะฉะนั้นแล้วความจริงพูดในฐานะฆราวาสมันอีกอย่างหนึ่ง พูดในฐานะพระก็อีกอย่างหนึ่ง นะ ผลกระทบมันแตกต่างกัน แต่ความจริงก็คือมันก็จะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบคนรักและก็คนเกลียดเป็นธรรมดา นัตถิโลเกอนินทิโตผู้ไม่ถูกนินทาย่อมไม่มีในโลกนะ วันนี้ก็มาบ่นสงน้ำเสร็จ <coughs> ก็มาบ่นไป อยู่กับธรรมะนี่แหละอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ อยู่กับตัวเอง อยู่กับดูใบไม้นี่ก็เป็นธรรมะหมดนั่นแหละใบไม้เขียวใบไม้เหลืองใบไม้แห้งร่วงหล่นจากต้นไม้เปรียบเสมือนอะไรอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับโอ้ย นั่นธรรมะพื้นๆเลยนั่นน่ะ ลองมาดูสิ นี่จะเกิดธรรมะ มีร้อนมีฝนมีหนาวมีนั่นมีนี่ อยู่กับตัวเองแล้วมันจะ รู้อ่ะ มันจะแตกต่างกับ เราอยู่ในสังคมนะ เราไปทำงานเราเป็นอีกคนหนึ่ง อันนี้ก็เคยพูดให้ฟัง กูต้องเป็นคนอีกคนหนึ่ง ในหน้าที่การงานกูกลับมาบ้านกูก็ต้องเป็นอีกคนหนึ่งกูต้องถอดหน้ากากตัวนั้นออกแล้วก็มาสวมหน้ากากมาอยู่กับลูกกับเมียกูก็เป็นคนหนึ่งพอกูอยู่คนเดียวกูก็ ติ๊งต้องของกู ย่างปลาหำเล่น <laughs> ว่าจะพูดหยาบหำไม่ใช่หยาบหรอกหำก็ สามารถเรียกเด็กก็ได้บักหำน้อยจริงๆ แต่ถ้าเรามาอยู่คนเดียวจริงๆเรา จะรู้เนื้อแท้ของตัวเองเราจะแต่ก่อนเนี่ย อาตมาบวชใหม่ๆนะพูดให้ฟัง เราบวชเป็นพระ กูต้องใส่หน้ากากพระ ไปหลงอยู่ในสมมุติใส่หน้ากากพระ ต้องพูดเพราะ ทั้งที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตัวของอาตมาเลย ต้องทำเป็นพูดเพราะดัดจริตพูดเสียงหวานให้โยมรักให้โยมชอบและโยมก็ชอบก็รักจริงๆนะ ตอนอยู่นู่นอยู่สวนอยู่ไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าอยู่กับครูบาอาจารย์นะ วัดเดิมนู่น นะ อาตมาก็เลยมารู้ เอ๊ะ จริงๆแล้วเขาชอบที่เราดัดจริตเหรอ เขาชอบที่ พูดเพราะ แต่มันไม่ใช่เรื่องจริง เขาชอบหน้ากาก ชอบให้ใส่หน้ากากเหรอ เอ๊ะ ในเมื่อ เขาไม่ได้ชอบตัวเราจริงๆนี่ เขาชอบในสิ่งที่เราสมมุติ แกล้งแสดง นะโยมนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ น้ำเสียงสุขุมนุ่มลึก ดูมีเมตตา แต่จริงๆแล้วปากมันก็หมาๆอย่างเงี้ยแหละ อย่างที่อาตมา ก็เลยมาเอาถ้าว่าความจริงธรรมะคือความจริง ถ้าเขาจะศรัทธาเขาจะชอบก็ต้องชอบในเนื้อแท้ เราก็ไม่ใช่เราอีกนะกันเนี้ย พระพุทธเจ้าก็ยังทรงบอก ว่ากรรมเก่า เหมือน พระสารีบุตร ไม่สำรวมเดินเป็นลิงเป็นค่างอะไรแล้วก็พระอะไรที่ไปด่าเขาไอ้ถอยไอ้ถอย ขนาดเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็มันเป็นกรรมมันเป็นสันดานเดิม <laughs> มันเป็นกรรมเดิมเป็นกรรมเก่าเป็นอะไรมันแก้ไขไม่ได้ ขอให้เนื้อแท้ ก็ถ้าว่าพูดง่ายๆถ้าเขารักเขาก็รักที่ตัวที่เราเป็นเรา ไม่ได้รักที่ การแสดงการเสแสร้งการใส่หน้ากาก นะ อาตมาก็เลยพอปฏิบัติเข้าลึกๆลึกๆมันจะรู้ว่า ตัวนี้มันเป็นแค่สมมุติเลยวะ พระก็เป็นแค่สมมุติ ทหารตำรวจก็เป็นแค่สมมุติ เราจะไปหลงกับในตัวในตนเราอย่างนี้เหรอ ไปหลงอยู่ในกับสมมุติอย่างนี้เหรอ อย่างนั้นไม่หลงละ อาตมาก็เลยไม่หลงสมมุติแล้วงานนี้ ถ้าไม่เกรงใจเนี่ยอาตมาคงจะเพี้ยนกว่านี้ก็ได้ ตอนนี้ก็ยัง เกรงใจพระเถรานุเถระพระเถระผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์อยู่นะอาตมาอาจจะไม่ปลงคิ้วก็ได้เพราะพระธรรมวินัยไม่เกี่ยวนี่ ไม่หลงอยู่ในจีวรไปเอา ผ้าขาวผ้าเขียวผ้าลายพรางผ้าทหารมาเกี่ยวมาพันอุ้มลุ่มเหมือนหลวงปู่สวงอะไรเดิน ไป เป็นเหมือนเป็นบ้าเป็นบอไปอย่างเงี้ย ไปแล้วอาตมา แต่ก็ยังอยู่ในกรอบเกรงใจพระผู้ใหญ่ท่าน เพราะถ้าเรารู้อย่างนั้นมันไม่มีตัวไม่มีตนไม่ไปหลงยึดหลงอะไรเลยนะ จริงๆมาบ่นให้ฟังนี่ก็ โอ้หลายนาทีแล้วนะ อะไรมี มันได้ประโยชน์อะไรบ้างวันนี้ บ่นตอนเย็นสรงน้ำเสร็จ แล้วก็จะเข้ากุฏิ ก็ ฟังเอาขำๆเอาฮาๆฟังบ่นเล่นบ่นหัวไปนะโยมนะ สุดสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพร